ปิดตำนานโฉนดที่ดินถุงกล้วยแขก วัดสวนแก้ว มูลนิธิทนายกองทัพธรรม อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม และพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันทำบุญผ้าป่าสามัคคี ปลดล็อกแผ่นดินวัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรี 1. มูลนิธิทนายกองทัพธรรม และพุทธศาสนิกชน จำนวน 4,746,422 บาท 2. อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม และทีมงานคนตื่นธรรม ยอดผ้าป่าพร้อมทั้งเครื่องบริวารจำนวน 2,430,888 บาท 79 สตางค์ 3. พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปจำนวน 2,856,370 บาท 21 สตางค์ รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 10,033,681 บาท 95 สตางค์ถวายให้วัดสวนแก้ว เพื่อนำไปอนุเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก และบำรุงวัดสวนแก้ว ทนายอนันต์ชัยกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนไม่เคยมาวัดสวนแก้ว และไม่เข้าใจว่าทำไมพระพยอม ถึงสู้เพื่อที่ดินแค่1 ไร่เศษ จึงสอบถามถึงที่มาที่ไป พระพยอมได้เล่าให้ฟังว่า เดิมทีทางวัดเป็นวัดร้าง และมีที่ดินเพียงแค่3 ไร่ และทยอยซื้อเพิ่มเรื่อยมาจนปัจจุบัน และที่ดินแปลงนี้ที่พระพยอมหวงแหน เพราะเป็นเงินที่ได้รับมาจากครูบาอาจารย์ ได้แก่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน และสมเด็จช่วงวัดปากน้ำ และอีกหลายท่านมากมายรวมทั้งพุทธศาสนิกชน ตนถึงได้เข้าใจและรักพระพยอม สิ่งที่ไม่เข้าใจก็ได้เข้าใจ ว่าทำไมพระพยอมจึงต้องสู้จนหยดสุดท้าย วันนี้นับว่าเป็นวันมหามงคล ขอให้พุทธศาสนิกชน ร่วมกันอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดสาธุ